โยซ่ามาดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะหวานเจี๊ยบคนดูวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม One Piece Fighting Path กันอีกแล้วนะเป็นเกมแนว One Piece ต่อสู้ประจนภัยนะครับเปิดเล่นทั้ง iOS Android และคอมพิวเตอร์ พี ซี เลยลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำยายใต้คลิปนะไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับน้องๆมาคนดูเราจะมาเล่นกันหน่อยละกันคนดูหวานเจี๊ยบเหมือนเดิมจ้าโอเคเริ่มเลยฮะอ่าอันนี้อ่าพี่ก็ใช้ วี พี เอ็น ยู ยู Booster นะท่านผู้ชมนะสำหรับเอ่อเจ้าตัวเกมนี้นะเออก็สำหรับใครที่อยากจะหาลิงก์เติม วี พี เอ็น ก็ไปเติมได้นะครับเติมกับพี่ได้นะครับทักมาที่เพจ BIGCOKE NO หนึ่งนะครับส่วนเติมเกมนะครับก็เติมได้ที่ Richman Shop เลยนะจ๊ะคนดูว้าวตัวทีคนอันตรายอะคนดู บากายาโร เอาละ นี่ เฮ้ยโหคิวเลอร์เราโหดโหดจัดจัดตึงๆซะหน่อย ปึ๊บนี่สวย สวยครับเรียบร้อย เออในแรกในแรก สวย สวย อุ้ยอือหือ เออเรียบร้อยครับอย่างนี้ เออ เอาดิเอาดิตึงๆอุ้ย อย่า นี่เคาน์เตอร์คืนสวย สวย สวย อือโคตรตึงเอาดิเอาดิ เฮ้ย สวยเรียบร้อยครับ อืม โดนเปี้ยววู้ฮู้
Richman Shop จัดกิจกรรม Mid Year แจกสนั่นมันกลางปี แจก Nintendo Switch ทู แค่เติมเกมบนเว็บก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของ แอดไลน์สอบถาม หรือดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลย
ตุยไปดิครับ เสียเฮเน่อือ อือเฉือนครับหวานเจี๊ยบโหดจัดเออ เอาเว้ยเอาเว้ย ปึ๊บ นี่สวย
どこから切り伏せると。
เออเออ จัวนี่เป็นไงล่ะเรียบร้อยครับเรียกมาเกี่ยวเรียกมาเกี่ยว เอาหน่อยเอาหน่อย เฮ้ย นี่ สวยอือ โดน อือกดออกไปซะ อือ เอาเว้ยเออ
買い物だな。
สวยเคาน์เตอร์ วิ ยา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  วินี่เรียบร้อยครับโคตรโหดนะ killer เราอะ <laughs> เคาน์เตอร์ได้หมดคนดูเฮ้ยตัวมันโหดนะนี่ ยามานานี่ เออเออ เออโอ้โหโอ้โหโอ้โหโดนเออโดนโดนฟลามิงโก้เฮ้ย แก จะโดนฟลา เฮ้ย สวยนี่ นี่อุ้ย อย่าต่อเนี่ยสวย ทุบก่อน โป๊ะปะโป๊ะปะโป๊ะ นี่เอาสิเอาสิ ปิ้วสวยครับ อือโดนนี่ โดน นี่สวยหวานเจี๊ยบอือ สวย อือ โบงสวยครับอ่า
ガキどもが甘いと。
สวย นี่อ้าว เดี๋ยวอ้าวโห skill นี้ติดไม่ได้คนดู มันแปลงผลมันแปลงผล
ぶち壊せればな。
ตู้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  ตู้ นี่เป็นไงล่ะ <laughs> ยังเหลือหนวดดำอยู่นะครับโทษทีพี่ ผมก็ไม่ใช่กระจอกนะบอกไว้ก่อน ป่านจีครับกดต่อครับ โกกาโตกาโตกาโตโตกาโตกาโตกาโตโตชีโตโตตูสาม หวานเจี๊ยบเฮ้บอย เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย <coughs> ไป <coughs> สวย
すぐに終わる。
โตจ้า อุ้ย
使いかい。
อือ โอ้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 ย ไอ้เจ้าหงอนไก่ ไอ้บาโทโรมิโอ เออ
どこから切り捨てるべき。
นี่ บาโทโรมิโออย่างนั้นเหรอ เฮ้ยย่า
使い買い物だな。
สวยครับ เกี่ยวโดน สวย อือโอ้โคตรโหดคนดู skill เมื่อกี้นี้ เฮ้ยย่าอุ้ย อ่าจ้าจ้าจ้า สวยนี่ อ้าวไม่โดน โอ้อ้าว อยู่ในวงอย่างนี้เหรออยู่ในวงอย่างนี้เหรอหืมเออ
どこから切り捨てるべき。
จ้วงสวย เฮ้ย บากายโรบากายโรอุ้ย เออ เฮ้ยย่า ตัวมันอันนี้ดีนะคนดูมันการ skill ดีจังวะ
どこから切り伏せるべき。
อือ เฮ้ยคนดูถือว่ามันอันนั้นอยู่นะอันนี้มัน skill ดีอยู่นะนี่ <laughs> เอาลงยากอยู่นี่อย่างงี้ สวย ตัว อ้า วาเรวาเรซา โจ โอ้ย นี่นี่นี่อือ
深い開運だな。
สวย skill พุ่ม สวยมาดิมาดิ เออ
占いか。
โดนเรียบร้อยครับ หวานเจี๊ยบ อือ อือ เกี่ยวกระแทกสวย อือ เอ้ยอ่ะ
どこから切り伏せるべき。
สวยครับอืมเฉือน skill โคตรดีอ่ะเมื่อกี้นี่ เออเออ เออ อ๋อ แกวงวี่หลบได้โอ้โห หวานเลยอย่างนี้ ว้า กูตายเองเลย วัดแต่เฮกนี่ประมาทไปหน่อยนะคนดูนะอันนี้ประมาทเขาเรียกประมาท skill ก่อนบูสวยบูสวยบู สวยยังต่อยได้อยู่ยังต่อยได้อยู่ระหว่างแบบโดนฟ้าผ่าเมื่อกี้นี้ แบม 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 สวยนี่เคาน์เตอร์เรียบร้อยครับ ดีนะได้แบบกดเคาน์เตอร์ทันพอดี อือ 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 อือโดน นี่ อือ เฮ้ยแบมสวยแบมสวยแบม อือ อ่า อย่าประมาทนะ อือหวานเจี๊ยบครับ ย่านะจับย่านะจับพี่โคก็ไม่ได้กระจอกนะบอกก่อน บากายาโร เดี๋ยวเราค่อยไปไต่แรงนะผมขอทำภารกิจรายวันนี้จบก่อนอันนี้สองอันนี้จบสองตาใช่ไหม อูอีอาอูอีอา อูอีอี อูอีอาอูอีอา เย้ มาดิ สวยโชว์โชว์เรียบร้อยอย่างนี้
占いか。
เรียบร้อยดิอย่างนี้ การปะทะครั้งนี้ สวยหวานเจี๊ยบ อูอีอาอูอีอาอูอี เกี่ยวกระแทกสวย อือ โดน เออ
近い飼い犬だな。
จ้วง อีจับจีบจ้วงแทง
また占いか。
อือ สวย อือเออ
どこから切り伏せるとすぐに終わる。
อือหวานเจี๊ยบคนดูโหดจัด แบม
また占いか。
อือปั่นโดนอยู่สวยโอ้ skill เข้าเน้นๆยาฮู Take it easy boy ปึ๊บ
決ま
โจ๊ะโจ๊ะสวย
近い飼い犬だな。
นี่ เกี่ยวกระแทกโอ้โหโหดจัด อือ มาดิมาดิ เฮ้ยอือ
また占いか。
สวยปั่นครับปั่น อือ โดนหวานเจี๊ยบ อือ
どこから切り伏せると
สวยครับ นี่ดิเป็นไงล่ะ หมุนครับสวย จับกระแทก อย่าเมโรอย่าเมโรกูจะใส่โย เฮ้ย
また占いか。
จู้จู้สวยครับอุ้ย นี่เนี่ย
近い飼い犬だな。
ผมมีโดนบ้างแหละ อือ อือ สวย นี่แน่โห ไอ้ท่าเมื่อกี้นี่แม่งโหดจัดเลยนะคนดู โจ๊ะโจ๊ะอุ้ย อุ้ยเมโรเมโรอย่างนั้นเหรอ นี่ อือ อือ สวย ปั่นปั่นนี่แน่สวย เออ
近い飼い犬だな。
โดน นี่หวานเจี๊ยบครับ คิวสามโต๊ะแปะ เออ
また占いか。
อือ Take it easy boy ฮ่าอย่างเงี้ยนะโหดไปละคนดู ไปกดต่อครับ <laughs> กดต่อไม่มีหยุดกดตุดไม่มีหยอ เซตยอสุดตรอสี่หม้อสองห่อใส่ไข่ <coughs> เอาเว้ย อูอีอาอูอีอาอูอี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  อูอีอาอูอีอีอา มาคนดู ฮึบ
どこから
สวยอุ้ย นี่ดิเอาดิ สวย อันนี้เจอคนนะคนดู ให้มันรู้จักชื่อพี่ไว้ นี่เอาดิ สวย เออ
いらないか。
เออ ชิเคนนี่ เฮ้ยสวย โดน สวย นี่เรียบร้อยหวานเจี๊ยบ จ้าเด้อ อือ เฮ้ย โดน เป็นไงล่ะโดน skill ปั่นเข้าไป เรียบร้อยครับ ว้า ไอ้นี่มันคนไทยแน่นอนเลยนะเนี่ยมัน ping ท่าเนี้ย คนดู ปึ๊บจั่วจั่ว ได้แรกได้แรก ได้แรกได้แรกสวย อืออือติด slow เอ้ย นี่ นี่เกี่ยวเรียบร้อย สวย เอาดิเอาดิ เฮ้ยอ่ะ นี่เอาไปคืนคือกัน มาหน่อยมาหน่อยเออ สวย อือ เว้ยมันติดผมติด slow แม็กเจริน ว้า นี่เรียบร้อย โดนจ๋า สวย อือ ฟูฟู สวยอุ้ย ปะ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 อ้ากูแตกเลยนัดนี้ ผมติดพิษมันจะตายแล้วนะ โอ้แม็กเจแรนแม็กเจแรนเนี่ยโกงอยู่นะคนดูนะ skill มันเนี่ยโกงโกงใช้ได้อยู่ แบมอุ้ย โต๊ะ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 เออสวยเรียบร้อย อือ นี่วางไว้ก่อนนะคนดู ติดพิษจัดจัด เออ โอ้ skill แม่งเหลี่ยมจังวะ นี่สวยครับ นี่ อือสวย หมดแล้วมันหมดแล้ว อือเรียบร้อยหวานเจี๊ยบ มันหมดแล้วเมื่อกี้นี่มันหมดจริงๆนะ <laughs> skill มันหมดแล้ว นี่สวยครับนี่เฮ้ยโอ้โหเมื่อกี้นี้ผมจะกด ulti ซะหน่อย แบมวาดีวาเดชีสวย นี่โป๊ะปะโป๊ะปะ โป๊ะ นี่เมโลเมโลอย่างนั้นเหรอ อือสวยโดนดิแบมแบมโป๊ะปะโป๊ะปะวิอือดีนะกดทันเคาน์เตอร์ กูเคาน์เตอร์เป็นไงล่ะ นี่เนี่ยเรียบร้อยเดี๋ยวครับบอกเลยเรียบร้อยแบม <laughs> โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวเกม One Piece Fighting Path กับตัว Killer นะวิธีการโหลดวิธีการสมัครอยู่ด้านล่างครับอยู่ในคลิปนะสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า